สวัสดีครับผมน้อย DIY นะครับวันนี้เราจะมา พาทดลองนะครับไอ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับพอดีผมสั่งมาจาก Lazada นะครับตัวนี้ จะมาทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันใช้งาน ได้อย่างที่เขาโฆษณาหรือเปล่านะครับก็ รุ่นนี้ก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์แพ็คนะครับตัวนี้ โมเดล เอช บี หกสี่ศูนย์นะครับ ขนาด สี่ วัตต์นะครับ กำลังไฟก็ หก โวลต์นะครับ แล้วก็แอมป์นี้ก็ ศูนย์จุดหกสี่ แอมป์นะครับ มีสาย ยู เอส บี สามเมตรนะครับตัวนี้ ไอแผงตัวนี้นะครับ มันสามารถชาร์จได้ ทั้งโทรศัพท์แล้วก็ power bank แล้วก็หลอด แอล อี ดี นะฮะ ห้าโวลต์แล้วก็พวกไฟฉายที่ ชาร์จถ่านได้ครับ อันนี้มันดูแผงจริงมันนะฮะ แผงจริงมันก็ใหญ่อยู่นะฮะ เนี่ย มันก็จะมีบอกด้านหลังนะฮะ แต่ไอตัวด้านหลังแผงเนี่ยมันจะเขียนไว้ว่า หก หกโวลต์นะครับแล้วก็ ศูนย์จุดห้าเก้า แอมป์ ถ้าเวลาเจอแดดจัดๆแล้วมันก็จะได้ประมาณ เจ็ดโวลต์นะครับ เดี๋ยวมาทดลองกันครับ เดี๋ยวก็จะมาวัดไฟดูฮะ อันนี้สายนี่เขา มีให้แบบนี้เลยฮะ มีหัวเสียบ ยู เอส บี แล้วก็แจ็คแบบนี้ ที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็น ของตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เป็นบางรุ่นนะครับว่าแล้วแต่ว่าเครื่อง ไฟฟ้าของเพื่อนๆ ใช้แบบ ที่เสียบแบบรุ่นไหนนะครับ แต่วันนี้เราจะมาทดลองสองรุ่นนี้ มาชาร์จโทรศัพท์แล้วก็มา ชาร์จ power bank แล้วตัวนี้ก็เราก็จะมาเสียบกับ หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็ควัดไฟดูก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาใช้ ไอตัวโคมไฟแบบนี้นะฮะวันนี้ ผมใช้หลอดร้อยนะฮะ ต่อไว้เพื่อเอามา ใช้ แทนแสงอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวมาวัดไฟ ตอนที่ยังไม่เจอแสงอาทิตย์นะครับอันนี้มันเป็นหลอดไฟ โคมโคมไฟครับที่ผมเปิดใช้งานอยู่ แต่มันก็ยังมีไฟ นะครับ นี่ฮะ อันนี้มันเป็นไฟจากหลอดที่ โคมไฟที่ผมเปิดอยู่ ถ้าผมเปิด ไอตัวหลอดร้อยที่ใช้แทงแสงอาทิตย์ฮะ นี่ฮะ มันก็จะได้หกโวลต์เลยฮะ ถ้ามัน เอาไปโดนแสงพระอาทิตย์ตาก แดดนานๆครับ มันก็จะเขาบอกว่ามันจะได้ประมาณเจ็ดโวลต์นะครับ เดี๋ยวเราลองต่อใช้งานดูนะครับ ก็จะมา ผมจะมาต่อใช้งานกับ กับ power bank นะครับตัวนี้นะครับ ว่ามันใช้งานได้ไหม นี่ฮะ ใช้งานได้นะครับชาร์จไฟได้นะครับ power bank กระพริบนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกับพัดลมตัวนี้นะครับ มาต่อเสียบชาร์จกับพัดลมตัวนี้ นี่ฮะ นี่ฮะไฟชาร์จติดนะครับ นะพัดลมติดใช้งานได้ครับ นี่ก็จะมาลองใช้กับ ใช้กับหลอด แอล อี ดี ห้าโวลต์นะครับ เสียบกับ ยู เอส บี นะฮะ เนี่ย ติดใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเสียบกับโทรศัพท์นะครับ เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่นะฮะ เนี่ยกำลังชาร์จ แต่ไม่รู้ว่าเวลาชาร์จจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ แต่ว่าเสียบชาร์จ ใช้งานได้นะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ตัวนี้ ก็เพื่อนๆก็ รุ่นนี้มันมีขาตั้งให้ด้วยนะครับ เวลาเราไปตั้งรับกับแสงแดด เนี่ย มันก็เป็นแผงใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ ท่านใดสนใจก็สามารถ ซื้อมาใช้งานได้นะครับ ก็ผมทดลองดูแล้วมันก็ใช้งานได้จริงนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้ ต่อกับหลอด แอล อี ดี ได้นะครับ ห้าโวลต์นะครับ พัดลมแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ หรือ ตัวใหญ่กว่านี้แต่มัน ใช้เสียบไฟแค่ห้าโวลต์นะครับ ก็ใช้งานได้ ก็ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องน้อย DIY ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ